สวัสดีค่ะ Horo With Sis กลับมาพบกับทุกท่านแล้วนะจ๊ะ รอบนี้นะมาพร้อมกับ Pick a Deck จ้า ยังคงเป็นหัวข้อที่เกี่ยวกับความรัก เกี่ยวกับเนื้อคู่กันอยู่นะ หลังจากที่คลิปก่อนหน้านี้ถามเกี่ยวกับว่าคุณเจอเนื้อคู่แล้วหรือยัง คลิปนี้เรามาพร้อมกับหัวข้อที่ว่า เนื้อคู่ของคุณเป็นคนอย่างไร หรือมีลักษณะอย่างไรนะจ๊ะ งั้นเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าเนาะ จะเป็น Pick a Deck นะ บอกไว้ก่อน เพราะฉะนั้นคุณต้องตั้งจิตอธิษฐานให้ดีๆเวลาเลือกนะ เพราะว่าเหมือนคุณเป็นคนเลือกกองไพ่เอง ใครอยากให้แม่นยำ ตั้งจิตตั้งใจดีๆ แล้วก็อธิษฐาน ขอกับไพ่ว่าขอให้เลือกกองที่ถูกตรงที่สุด ที่ใช่ที่สุด ที่ตรงกับเนื้อคู่ที่คุณจะเจอในอนาคตจริงๆ หรือบางคนอาจจะเจอแล้วด้วยหรือเปล่าก็ไม่รู้เหมือนกันนะจ๊ะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่า ว่าเนื้อคู่ของคุณเนี่ย คนที่คุณจะเจอเนี่ย จะเป็นคนอย่างไร มีลักษณะอย่างไร เดี๋ยวจะเลือกออกมาให้ก่อนนะ จะเลือกออกมาให้ห้ากอง เดี๋ยวขอเริ่มที่กองแรกกันก่อน ขอใบหลักของกองแรกก่อนนะคะ โอเค อันนี้ กองแรกนะ ใบหลักของกองแรก ต่อไปขอส่วนขยายค่ะ ที่บอกเพิ่มเติมขยายรายละเอียดให้หน่อยค่ะ โอเค อืม โอเค กองแรกได้แล้วนะจ๊ะ อ่ะ ขออีกสักหนึ่งใบจะได้ครบห้าใบค่ะ เลขสวย โอเค มา นี่กองแรกนะ ต่อไปเรามาเลือกกองที่สองกันดีกว่า ขอใบหลักก่อนค่ะ ใบหลักหนึ่งใบก่อน นี้หัวข้อคือลักษณะของเนื้อคู่ของคุณ ลักษณะหรือนิสัย อุปนิสัยใจคอว่าเป็นยังไง นี่ใบเสริม สามใบละ สี่ และห้า กองหนึ่งจะเลือกประมาณห้าใบเป็นหลักไว้ก่อน อาจจะมีเปิดเพิ่มเติมเดี๋ยวดูกันอีกทีนะ นี่กองที่สองมาแล้ว ต่อไปขอกองที่สามค่ะ กองที่สามขอใบหลักก่อนนะคะ โอเค ต่อไปใบเสริม ใบนี้ ใบกองสามรู้สึกแบบ มาแบบใกล้ๆกัน อีกหนึ่งใบ กองที่สามนะ ต่อไปกองที่สี่ ขอใบหลักก่อนค่ะ ใบเสริม อีกหนึ่งใบ อีกหนึ่งใบ ขอเสริมอีกหนึ่งใบค่ะ ได้สี่กองแล้วนะ ได้สี่กองแล้ว ต่อไปกองที่ห้า ขอเลือกใบหลักกองที่ห้าก่อนนะคะ ใบหลักก่อน ต่อไปใบเสริม ขอใบเสริมอีกค่ะ ขออีกสักสามใบนะ กองที่ห้า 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 ใบเสริมกองที่ห้าค่ะ โอเค ขออีกหนึ่งใบค่ะ ใบนี้ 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 โอเค ได้ครบห้ากองแล้วนะจ๊ะ เรียบร้อยค่ะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าทั้งห้ากองนี้ Pick a Deck นี้ คุณจะเลือกกองไหนเนาะ วิธีอธิษฐานนะ คือคุณตั้งจิตตั้งใจให้ดีๆ ให้แน่วแน่ไว้ ว่าคุณขอรู้เกี่ยวกับอุปนิสัย ลักษณะนิสัยของเนื้อคู่ของคุณ ที่คุณจะได้อยู่ด้วยกับเขา หรือที่เขาจะเข้ามาอยู่ร่วมกับคุณในอนาคต ตั้งจิตตั้งใจดีๆ แล้วเลือกเพียงกองเดียวที่เด่นสะดุดตาคุณที่สุดนะจ๊ะ เพียงกองเดียว เดี๋ยวจะให้เวลาอธิษฐานแล้วคุณก็เลือกนะ อ่า เดี๋ยวเรามาทวนกันอีกที อันนี้กองที่หนึ่ง กองที่สอง กองที่สาม กองที่สี่ และกองที่ห้า ตอนลงคลิปจริงๆไม่แน่ใจว่ามันมีการกลับด้านหรือเปล่านะ แต่ว่าคือหลักๆคือตามนี้ก่อนนะ งั้นคุณตั้งจิตตั้งใจอธิษฐานดีๆแล้วเลือกได้เลย เดี๋ยวจะให้เวลานะจ๊ะ โอเค หนึ่ง สอง สาม เริ่มอธิษฐานได้ค่ะโอเค น่าจะอธิษฐานหรือเลือกกันได้เรียบร้อยแล้วเนาะ เดี๋ยวเรามาเริ่มดูกันเลยดีกว่าว่าเนื้อคู่ของคุณมีลักษณะอย่างไรหรือมีนิสัยอย่างไร เดี๋ยวจะขอเริ่มที่กองแรกกองนี้ก่อนนะคะ กองอื่นขออนุญาตเอาหลบขึ้นไปนิดนึง เอาหลบขึ้นไปก่อนสักนิดนึงนะจ๊ะ ขออนุญาตนะคะ โอเค เรียบร้อย เนื้อ เนื้อที่ไม่ค่อยพออีกแล้ว ต้องให้โต๊ะใหญ่กว่านี้อีกไหม <laughs> ต้องซื้อโต๊ะใหญ่กว่านี้อีกเหรอ เดี๋ยวนะคะ โอเค เรียบร้อย เรามาเริ่มที่กองแรกนี้กันก่อน ใครที่เลือกกองแรก มาดูกัน ใบแรกใบหลัก อุ้ย ถ้าทางครอบครัว เนื้อคู่ของคุณจะเป็นคนอบอุ่น หรือร่วมกันน่าจะมีความสุขนะ อืม เป็นคนชอบความสังสรรค์เฮฮา อ่า โอเค เป็นเรื่องปกติของคนทั่วไปอะเนาะที่บางที แต่บอกเลยใบหลักที่ขึ้นมาเนี่ยคือได้สิบถ้วยแสดงว่าบุคลิกลักษณะหรือนิสัยของเขาเป็นคนที่รักครอบครัวเอาใจใส่ครอบครัวเป็นอย่างดีเหมาะแก่การเลือกมาเป็นคู่ครองอะบอกอย่างนี้เลยส่วนภาคขยายใบเสริมเนี่ยไพ่บอกเลยเขาเป็นคน ไม่ว่าจะเป็นผู้ชายผู้หญิงอะนะที่เข้ามาเขาเป็นคนที่มีความมั่นคงในจิตใจของเขาพอสมควรเลยรักใครรักจริงรักใครดูแลจริงเป็นคนง่ายๆสบายๆแต่ว่าไม่ใช่ว่าเลื่อยเปื่อยเฉื่อยแฉะนะมีความจริงจังมีความเหมือนกับ คำไหนคำนั้นเหมือนกันแต่เหมือนเขาเป็นคนมีปมอะไรบางอย่างในจิตใจเหมือนกันที่ มีเรื่องบางอย่างที่เขาไม่สามารถ อาจจะบางทีเวลาอยู่ด้วยกันเขามีเรื่องในใจแต่เขาจะไม่ได้บอกคุณบางคนอาจจะผ่านอดีตที่มีปมอะไรมาก่อน แล้วพูดตรงๆนะ ครอบครัวคุณมีความสุขนะแต่ลึกๆของเขามันยังมีความบางอย่างที่ยังติดติดกับอะไรอยู่ความเศร้า ความเศร้าความเหงาหรือติดกับทรงจำที่มันฝังใจในอดีตเขาอาจจะมาจากครอบครัวที่ไม่ได้สมบูรณ์พร้อมสักเท่าไหร่ ไม่ได้เป็นครอบครัวที่มั่นคงสักเท่าไหร่อันนี้คือพื้นเพของเขานะไม่ได้มาจากครอบครัวที่อบอุ่นมั่นคงสักเท่าไหร่มี มาจากครอบครัวที่ค่อนข้างมีความ ไม่ค่อยแน่นอนในชีวิตค่อนข้างสูงแต่การที่เขามาอยู่ณจุดนี้ได้คือเขาผ่านอะไรมาเยอะมากแล้วเหมือนเขาตั้งจิตตั้งใจตั้งปณิธานไว้เลยว่าถ้าเขามีครอบครัวเขาจะทำให้ครอบครัวของเขาอบอุ่นและมีความสุขให้ได้เพื่อทดแทนกับสิ่งที่เขาขาดไป ในตอนเด็กๆอะไรแบบเนี้ยเขาจะพยายามประคับประคองความสัมพันธ์ความรักชีวิตครอบครัวคนรักของเขาให้ดีที่สุดเท่าที่เขาจะทำได้ให้ได้นี่คือความเหมือนเป็นความตั้งใจของเขาเลยทีเดียวอ่าแล้วอีกอย่างไพ่หลักก็เป็นสิบถ้วยด้วยนะแล้วไพ่เสริมมาก็เออเป็นประมาณเนี้ยแล้วพูดเลยว่าคนเนี้ย เป็นคนที่ ต่อให้มีเรื่องอะไร เขาจะไม่พยายามเอาเรื่องที่ไม่ดีเนี่ย มาลงกับครอบครัวหรือว่ามาบอกให้คนที่เขารักต้องมีปัญหาตามเขาไปด้วยหรือมารู้สึกเศร้าหมองหรืออึดอัดใจตามเขาไปด้วยเขาเป็นคนค่อนข้างที่จะ เบื้องหน้าเนี่ยมีความสุขเฮฮามากแต่ลึกๆเขาก็ยังมีความที่แบบ ไม่อยากให้ใครมาเป็นทุกข์กับเขาอะไรแบบนี้เป็นคนดีบอกเลยเป็นคนดีมากเป็นคนที่น่ารักเป็นคนที่แบบ เกรงใจคน ค่อนข้างเกรงใจคนไม่อยากให้ใครมาทุกข์กับตัวเองอะไรแบบนี้นะ อืมแล้วพูดตรงๆนะเป็นคนที่แบบว่าเวลามีปัญหาจะไม่บอกใคร จะพยายามเก็บไว้กับตัวแล้วพยายามจะแก้เอง อืมพูดเลยว่าถ้าหากคุณอยู่กับเขาหรือเลือกเขาอะคุณน่ะมีความสุขนะ แต่คุณต้องคอยสังเกตเขาดีๆนะถ้าหากเขาดูเงียบๆไปหรือดูเหมือนกับมีอะไรในใจอะ บางทีไม่ต้องเซ้าซี้อะอืม แค่ไปอยู่กับเขา ให้เขารู้ว่ายังมีคุณอยู่เท่านั้นก็พอ อยู่ข้างๆเขาเท่านั้นก็พอนะ แล้วสถานการณ์ใดๆ ถ้าเขาอยากพูดอยากบอกอะไรมา เดี๋ยวเขาจะพูดจะบอกคุณออกมาเอง ขอเพียงคุณ ให้ ให้เขารู้ ทำให้เขารู้แล้วกันว่าคุณอยู่ตรงนี้นะ บางทีไม่ต้องถามไม่ต้องพูดอะไรมาก อาจจะแค่อยู่ด้วยอยู่ข้างๆ หรือเหมือนกับกุมมือเขาไว้ หรือนั่งอยู่ข้างๆ โดยที่บางทีไม่ต้องพูดอะไรเลยอะ ในเวลาที่เขารู้สึกเศร้าใจหรือมีปัญหา แต่ว่าเขาจะไม่ใช่พวกประเภทที่มาบอกคุณเองหรอกนะ แต่ขอให้คุณสังเกตเขาสักนิดนึงดีๆแล้วกัน แต่บอกเลยเป็นคนดี เป็นคนน่ารัก เป็นคนน่ารักจริงๆ แล้วครอบครัวคุณเนี่ยบอกเลยว่าเป็นครอบครัวที่ค่อนข้างเฮฮา แล้วมีความสุขอบอุ่นมากเลยนะ ถ้าหากเลือกคนคนนี้อยู่กับคนคนนี้เนื้อคู่คุณดีมาก อ่า บอกเลย นี่สำหรับคนที่เลือกกองแรกนะจ๊ะ อ่า ผ่านไปแล้วจ้ากองแรก ต่อไปเรามาดูกองที่สองกัน ใครเลือกกองที่สองกันบ้างกองนี้ มาเริ่มกัน มาดูใบหลักกันก่อน เอ้ย <laughs> ใบหลักมาก็เป็นสิบดาบแล้วคืออะไรคะ อืม ไหนดูใบเสริมซิอืม เท่าที่ดูจากหน้าไพ่นะ เนื้อคู่ของคุณลักษณะเป็นคนยังไง เขาเป็นคนที่มีภาระสูง เท่าที่ดูนะ เขาเป็นคนที่มีความรับผิดชอบ มีภาระสูงมาก แล้วก็มีงาน เขาเหมือนแบกรับอะไรในชีวิตเขามาค่อนข้างเยอะ มีภาระเยอะ มีความอะไรต่อมีอะไรเยอะแยะไปหมดเลยนะ แล้วก็เป็น เขาเป็นคนที่พอแบกรับอะไรเยอะๆเขาเหนื่อย มีความ ถ้าหากคุณเห็นเขาครั้งแรกเขาจะรู้สึกว่า คนคนนี้ทำไมรู้สึกแบบ ทำไมเป็นคนที่ดูแบกรับอะไรเยอะแบบนี้นะ ทำไมเขาเป็นคนที่ทำอะไรแบบเยอะแยะไปหมดอะไรได้ขนาดนี้นะ อืม เขาเป็นคนที่รับผิดชอบ มีความรับผิดชอบค่อนข้างสูง เยอะมากด้วย แล้วเหมือนมี มีอะไรที่รู้สึกเหนื่อยเกือบตลอด รู้สึกเหนื่อยเกือบตลอดเวลา เนื้อคู่ของคุณมีลักษณะประมาณนี้ แต่พอเห็นใบเสริมขึ้นมาเนี่ย พูดเลยว่าเขาเป็นคนดี เป็นคนดี เป็นคนที่ใจใหญ่ ใจใหญ่ใจกว้าง ชอบช่วยเหลือคนมาก แล้วก็เป็นคนที่แบบ มีความเอาใจเขามาใส่ใจเราค่อนข้างสูง เอาจริงเป็นคนที่พยายามจะทำตัวเองให้ชิลและสบายใจ อาจจะด้วยภาระหน้าที่การงานความรับผิดชอบของเขาหรือเปล่า อาชีพของเขาหรือเปล่าที่อาจจะค่อนข้างกดดัน กลายเป็นว่าพออาชีพการงานมีความกดดันสูงแล้วกลายเป็นว่าบุคลิกลักษณะเขากลายเป็นว่าต้องพยายามทำตัวให้ชิลๆเข้าไว้เพื่อจะได้ลดทอนความเครียดจากการงานอะไรแบบเนี้ย เออ แล้วก็พูดตรงๆเขาเป็นคนที่เหมือนกับว่ามีความคิดเยอะ จะเป็นคนคิดซับคิดซ้อนพอสมควร แอบเปิด แต่ว่าเป็นคนดี เป็นคนน่ารักนะ พื้นฐานจิตใจของเขามีความเป็น เขาเรียกว่าอะไร เป็นเด็ก เป็นเด็กน้อยที่สดใสร่าเริงนะ พื้นฐานจริงๆเขาเป็นคนที่เป็นมีความสดใสร่าเริงสูง แล้วก็เป็นคนที่แบบ มีความไม่ได้ ไม่ได้เคร่งเครียดอะไรกับ เท่าไหร่ ไม่ได้เคร่งเครียดกับเรื่องอะไรมากเท่าไหร่ เป็นคนเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่สูงมากด้วยนะ เป็นคนเด็กๆ แล้วก็เหมือนกับไม่ได้ ไม่ได้จ้ำจี้จ้ำไช ไม่ได้แบบฟิกกับอะไรมาก เป็นคนยืดหยุ่นสูง แต่ พอใบหลังมาสิบดาบเนี่ย ลักษณะเหมือน อาจจะเพราะงานของเขาหรือเปล่า ภาระหน้าที่เลยกลายเป็นทำให้เขาเป็นคนค่อนข้างที่แบบ คิดเยอะ คิดเยอะ คิดนู่นคิดนี่ แล้วแบกรับอะไรหลายอย่างอยู่กับตัว ค่อนข้างเยอะมาก ภาระสูง ถ้าหากคุณอยู่กับเขา น่าจะช่วยลดเบาแบ่งเบาอะไรเขาไปได้เยอะทีเดียวนะ สิบดาบแล้วมาเพิ่มราชินีถือดาบด้วยอีกหนึ่งใบ ถ้าหาก คุณได้เจอกัน เชื่อว่า ตัวคุณเนี่ย น่าจะเข้าไปช่วยแบ่งเบาภาระหรืออย่างน้อยไปเป็นกำลังใจ อย่างดีให้กับเขาได้เลยทีเดียวนะ เออ แล้ว ไม่แน่บางคนอาจจะมีการช่วยแบ่งเบาภาระในเรื่องการงาน หรือเรื่องต่างๆในชีวิตได้ดี แต่ตอนเนี้ย เหมือนกับถ้าหากยังไม่เจอกัน เขาก็คงจะแบกรับเต็มๆอยู่นะ เขาคงจะเหนื่อยและแบกรับอะไรของเขาเต็มๆอยู่จริงด้วย แบกรับเต็มๆอยู่เลยทีเดียว แต่วันไหนได้เจอกัน ได้อยู่เป็นคู่กันแล้ว อยู่ด้วยกัน อยู่ร่วมกันแล้ว คุณน่าจะมีส่วนช่วยในเรื่องต่างๆในชีวิตเขาเยอะมากเลยทีเดียว เท่าที่ดูน่าจะช่วยแบ่งเบาเรื่องภาระการงานสิ่งต่างๆนั่นแหละ เท่าที่ดูนะ เออ อันนี้คือลักษณะของเนื้อคู่และความรักของคุณ ที่จะเป็นไปในอนาคตนะจ๊ะ โอเค เรียบร้อย แต่คนนี้บอกเลยเป็นคนใจกว้างมากๆ เป็นคนชอบช่วยเหลือคนแบบหนักมาก แบบมากๆมากๆเลย กลายเป็นภาระเลยอยู่กับเขาเยอะนะ ท่าทางจะเป็นแบบนั้น โอเค คนเลือกกองสองผ่านนะ เรามาดูคนที่เลือกกองที่สามกันบ้างดีกว่า โอเค เปิดมาซิ โอ้โห The Emperor ขึ้น เป็นคนมีอำนาจวาสนาบารมีหรือเปล่า ใครเลือกกองสามเฮนิดนึง ดีใจด้วย คือบุคลิกลักษณะ บอกเลยว่าเขาเป็นคนที่ดูภูมิฐาน ดูน่าเกรงขาม แล้วก็บางคนอาจจะมียศมีตำแหน่งอะไรหรือเปล่า หรืออยู่ในจุดที่ คุณรู้สึกว่าเขา มีความสามารถหรือมี power อะไรบางที่แบบเหนือคุณ คือเหนือกว่าคุณอีก แต่อยู่ด้วยกันเขาก็จะเป็นคล้ายๆใจดีอะ ชอบช่วยเหลือชอบให้นู่นให้นี่กับคุณ แล้วก็บางคนเนี่ยเข้ามาช่วยในเรื่องชีวิตในเรื่องการใช้ชีวิตด้วยซ้ำไป แต่ถ้าหากบอกเลยว่าถ้าหากคบกันไประยะยาวคุณแอบกดดันแอบเครียดนะ คุณ คุณจะแอบเครียดแอบกดดันกับ ภาวะ กับความเป็นคู่กับ กับ กับเขาเนี่ยพอสมควร เพราะว่าอนาคตเนี่ยอาจจะมีเหตุอะไรบางอย่างทำให้เหมือนกับว่าความสัมพันธ์อาจจะไม่ได้ราบรื่นสักเท่าไหร่นะ ความสัมพันธ์น่าจะไม่ค่อยราบรื่นนัก คุณอาจจะต้อง หรือไม่ฝ่ายเขาก็ฝ่ายคุณอาจจะต้องเหมือนกับรู้สึกกดดันและเก็บกดกับอะไรบางอย่างเวลาอยู่ด้วยกันแอบแอบเปิดเพิ่มนะ แต่ถ้าหากคุณกับเขาแยกกันอยู่ คือคบกันนี่แหละเป็นคู่กัน แต่ว่ามีการแยกกันอยู่ หรือถ้าหากเป็นคู่ที่อยู่ต่างประเทศ อยู่ไกลกันเป็นชาวต่างชาติ อันนี้จะถือว่าเป็นการแก้เคล็ดได้ดี คือเป็นคู่กันนี่แหละ แต่ว่าอยู่ไกลๆกัน เหตุนี้จะเป็นการแก้เคล็ดให้กับความรักของคุณพอสมควร เพราะไม่แน่ใจว่าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งอาจจะมีดวงชะตาที่เหมือนก็อยู่ร่วมกับคนรักไม่ได้ หรืออยู่ร่วมกันแล้วจะเจ็บไข้ได้ป่วย หรือมีเหตุให้ต้องพลัดพรากจากลา เพราะฉะนั้นถ้าหากเกิดคนคนนี้ที่เข้ามาหาคุณเป็นคู่ของคุณแล้วเนี่ย แล้วเป็นกับต่างชาติต่างแดนต่างภาษาหรือไม่ได้อยู่ด้วยกันเนี่ย อันนี้จะแก้เคล็ดได้ดีมาก อืม จะถือว่าลดทอนไอ้ ไอ้เรื่องที่อาจจะเกิดการพลัดพราก การ การจากลาความเสียใจเนี่ยได้ดี เออ รักกันแบบอยู่ห่างๆกันแบบนั้นอาจจะดีกว่า มาอยู่ใกล้กันแล้วมีเหตุอะไรบางอย่างที่ทำให้เสียอกเสียใจซึ่งกันและกันนะ นี่สำหรับคนที่เลือกกองที่สาม แต่บอกเลยคนนี้เป็นคนที่สุขุมมาก เป็นคนที่ดูน่าเกรงขาม น่าเกรงใจสุดๆไปเลย น่าจะเป็นผู้ใหญ่กว่าคุณค่อนข้างเยอะพอสมควร เท่าที่ดูหน้าไพ่ ต่อให้อายุเท่ากันก็แลดูน่าจะมีความเป็นผู้ใหญ่ในตัวเองสูง มีความรับผิดชอบอะไรค่อนข้างสูงมาก น่าเกรงขามมากอะไรแบบนี้ หรือบางอย่างด้วยภาระหน้าที่ของเขาอาจจะทำให้คุณอยู่ร่วมกับเขาได้ยาก เออ น่าจะเป็นแบบเนี้ย เป็นไปได้ แต่ต่อไปเราไปดูกันคนที่เลือกกองที่สี่นะ เป็นอย่างไรคนที่เลือกกองที่สี่ แปดไม้เท้าขึ้นเลยจ้ะ หนึ่งดาบมาด้วยจ้ะ อะไรเนี่ย ห้าไม้เท้าก็จะมา โอ้ย แม่ อ่ะบอกเลยใครที่เลือกกองที่สี่นี้นะ คู่ของคุณเนื้อคู่ของคุณมีลักษณะที่เหมือนกับมีความเป็นนักเลงในตัวเองนิดนึง แล้วเป็นคนที่มีความแบบอยู่นิ่งไม่ได้ เป็นคนชอบหาอะไรทำไปเรื่อยๆ เป็นคนที่ทำอะไรว่องไวรวดเร็วมากๆ แล้วก็มีความ เขาเรียกว่าอะไรนะ ชอบการแข่งขัน ชอบความเร็วแบบเนี้ย แล้วก็บางทีมีความชอบ ชอบไปตีกับชาวบ้านเขาเนี่ยนะ มีความชอบไปขัดแย้งกับชาวบ้านเขาอยู่พอสมควรเหมือนกัน เพราะด้วยความที่เป็นคนใจร้อน น่าจะเป็นมีความใจร้อนเป็นทุนเดิม ทำอะไรรวดเร็ว แต่เป็นคนที่มีปฏิภาณไหวพริบค่อนข้างดี และเป็นคนที่ค่อนข้างขยันมากในการทำงาน ชอบมาก ยิ่งถ้าหากงานไหนที่แบบเป็นงานที่ตัวเองชอบนะ อุ๊ย ถ้าหากไม่เสร็จไม่สิ้นเขาไม่เลิกทำ เขาจะทำอยู่นั่นแหละ เออ เรียกให้กินข้าวไม่กิน เรียก เรียกให้ไปไหนไม่ไป ชวนไปทำอะไรไม่ทำทั้งสิ้น จนกว่างานของเขาจะเสร็จจะสำเร็จ เออ เป็นคนชอบความเร็วด้วย ถ้าคบกับคนนี้ใน ระยะยาว อยู่กับคนนี้ในระยะยาว คุณต้องปรับตัวสูงมาก ปรับตัวเยอะมาก แล้วคุณจะต้องทำใจนะ ว่าถ้าหากอยู่กับเขาแล้วบางทีเขาอาจจะไม่ อาจจะไม่ได้ดูแลเอาใจใส่คุณอย่างเต็มที่นัก ด้วยหน้าที่การงานหรือด้วยบุคลิกลักษณะนิสัยพื้นฐานของเขาเป็นคนที่แบบ พวกธาตุลมอ่ะ อืม พวกธาตุลมจะทำอะไรวุบวับวุบวับ เร็วไปหมด ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บไปหมด แต่ถามว่ารักคุณไหม เขาก็รักแหละ เพียงแต่บางทีด้วยความธาตุลม เขาจะไม่ได้มาเทคแคร์เอาใจใส่อะไรมาก แต่ถ้าหากคุณกับเขาชวนกัน มาในทางเนี้ย มาลองฝึก มาลองฝึกอยู่นิ่งๆ มาลองสวดมนต์ไหว้พระ เจริญภาวนา หรือบางทีทำตามศาสนาของแต่ละ คน เออ จะช่วยลดทอนความร้อน ความเร็วตรงนี้ลงไปได้ แล้วครอบครัวของคุณเนี่ยจะค่อนข้างร่มเย็นมากขึ้นนะ แล้วคุณก็จะแฮปปี้มากขึ้น การที่จะไปทะเลาะเบาะแว้งขัดแย้งด้วยกับด้วยกันเองหรือกับใครเนี่ย มันจะลดน้อยลง เพราะเขาเป็นคนที่ไม่ยอมใครด้วย แต่เชื่อเถอะ ถ้าหากเป็นคนรัก เขา เขาจะเชื่อคุณ เขาจะฟังคุณพอสมควร เหมือนจะไม่ฟังนะ เหมือนจะไม่ฟังแต่ฟัง เหมือนจะไม่แคร์แต่ก็แอบแคร์อยู่ อะไรแบบเนี้ย ก็คนรักกันเนื้อคู่กันนะเนาะ มันก็ต้องฟังกันบ้างแหละ เพราะฉะนั้น คุณรู้อย่างนี้แล้ว ถ้าเจอคนคนเนี้ย เป็นลักษณะแบบเนี้ย เนื้อคู่ของคุณที่เป็นแบบเนี้ย แนะนำเลยว่าให้พยายามชักชวนเขา มาสวดมนต์ด้วยกัน มานั่งสมาธิด้วยกันหน่อย หรือทำกิจกรรมอะไรที่ มันทำให้เขาเย็นลง อะไรแบบเนี้ย จะไปเข้าคอร์สวาดรูปศิลปะ หรือทำงานอะไรก็ได้ ที่ทำให้เขาลดความใจร้อนลง หรือไปอยู่กับธรรมชาติ ไปเที่ยวอยู่กับธรรมชาติ ปิดมือถือปิดทุกอย่าง แล้วไปอยู่กับธรรมชาติด้วยกันจริงๆ อะไรแบบเนี้ย มันจะช่วยลดความร้อน ความเร็ว ความใจร้งใจร้อนของเขาได้เยอะ แล้วจะอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขเพิ่มมากขึ้นนะจ๊ะ อ่า อันนี้สำหรับคนที่เลือกกองที่สี่นะ อ่า ต่อไป เรียบร้อยแล้ว เรามาดูกองที่ห้า ใครเลือกกองที่ห้ากันบ้าง ดูใบหลักกันก่อน อุ้ย คนนี้เป็นคนชอบหาเงินและแอบงกหรือเปล่า ลักษณะนิสัย เฮ้ย เขารวย มีเงินมีทอง แล้วก็จะแอบชอบขัดแย้งกับชาวบ้านอยู่นิดนึง อ่า โอเค เรียบร้อย ใครที่เลือกกองที่ห้านะ กองที่ห้า กองที่ห้า บุคลิกลักษณะนิสัยของคนเนี้ย น่าจะเป็นคนที่ มี ความชอบเก็บเงิน จะบอกงกมัน จะบอกงกเลยมันก็ไม่เชิงขนาดนั้น แต่เป็นคนเจ้าระเบียบ แล้วก็ต้องเป๊ะมากเรื่องเงินเงินทองทอง เขาเป็นคนชอบ เรื่องเงินเรื่องทอง เรื่องการลงทุน เรื่องเก็บเงินเก็บทอง เยอะมาก หมุนเงินอะไรพวกเนี้ย เขาจะชอบเกี่ยวกับพวกนี้มาก แล้วบางคนอาจจะทำงานเรื่องเกี่ยวกับการเงิน ทำงานธนาคาร หรือทำงานที่มีการเงินเข้ามาเกี่ยวข้องเป็นนักลงทุนหรือเล่นหุ้นเล่นอะไรแบบเนี้ยไม่รู้นะ แต่เท่าที่ดูเขาเป็นคนอยู่กับเงินอยู่กับทอง คิดเงินคิดทองอยู่ในหัวเกือบจะตลอดเวลาเลยนะ แล้วก็เป็นคนที่แบบมีหัวคิดมีวิสัยทัศน์ในการที่จะหาเงินให้ได้เยอะๆเนี่ยสูงมาก แล้วพูดเลยถ้าหากคุณอยู่กับเขาอะเรื่องเงินทองทองไม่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 ขาดมือแต่บางทีก็จะทะเลาะกันเรื่องเงินทองเหมือนกันด้วยความที่ท่าทางจะเป็นคนที่ค่อนข้างเคี่ยวเรื่องเงินเรื่องทองพอสมควรนะคือต้องมีเหตุผลที่ดีพอถึงจะโอเค เรื่องเงินเรื่องทองอะไรแบบเนี้ยอีกอย่างคือเขาเป็นคนที่แบบมีคน มีคนแบบจ้องตัวจะเป็นศัตรูอยู่พอสมควรเหมือนกันน่าจะเพราะเรื่องเงินเป็นเหตุนี่แหละเออบางบางทีเขาอาจจะเป็นคนที่ค่อนข้างแข็ง ญาติญาติมาขอยืมไม่ให้ไล่ตะเพิด <laughs> เลยกลายเป็นสร้างศัตรูหรือเปล่าไม่รู้แต่ที่แน่ๆคือเขาเป็นคนที่เรื่องเงินเงินทองทองเขาไม่ยอมใครเลยนะจ๊ะไม่ยอมเสียเปรียบใครทั้งสิ้นทั้งนั้นอืมชอบเรื่องหมุนเงินหมุนทองเป็นคนแอบงกอ่ะพูดตรงๆแอบงกแต่ถ้าหากคุณเข้ามาอยู่ในชีวิตเขาไอ้เรื่องพวกนี้อาจจะเพลาลงถ้าคุณเป็นคนใจกว้างไม่คิดเล็กคิดน้อยเนี่ยมันจะตอบโจทย์มากมันจะเสริมกันได้ดีมากมันจะลดทอนในความที่แบบ อะไรก็ไม่รู้เยอะแยะไปหมดกับเรื่องเงินเงินเงินทองทองของเขาเนี่ยลง คุณจะเข้ามาช่วยจัดระเบียบแล้วเข้ามามาเข้ามาช่วยลดทอนไอ้ความที่แบบว่า ต้องเป๊ะเรื่องเงินมากเกินไปของเขาลงอืมคุณจะมาช่วยได้ดีทีเดียวเท่าเท่าที่ดูนะถ้าหากคุณเป็นคนที่ค่อนข้างใจกว้างและมีความมั่นคงทางจิตใจ เป็นคนไม่คิดเล็กไม่คิดน้อยอ่ะ เออเป็นคนที่แบบอันไหนควรจ่ายก็จ่ายไม่คิดมากหรือถ้าหากอันไหนไม่ควรจ่ายก็พูดตรงๆเลยไม่จ่ายถ้าเป็นคนประมาณนี้จะเหมาะจะเหมาะที่จะอยู่กับเขาพอสมควรถ้าคุณเป็นคนแบบนี้นะ เออคุณสามารถไปยันกับเขาได้ว่าอันนี้จำเป็นจ่ายก็คือจ่ายจะมางกทำไมยะ <laughs> อะไรแบบเนี้ยเออมันจำเป็นนะจ่ายไปสิจะมาคิดทำไมเดี๋ยวก็หาใหม่ได้งกทำไมเดี๋ยวเถอะอะไรแบบเนี้ย <laughs> จ่ายๆไปสิ แต่หากเรื่องไหนที่คุณรู้สึกแบบเอ้ยอันนี้ไม่จำเป็นก็เก็บไว้จะไปจ่ายทำไม แบบเป็นคนตรงๆพูดตรงๆกับเขาอะไรแบบเนี้ยจะเข้ากันได้ดีมากๆในเรื่องในเรื่องการจัดการเงินทองในบ้านอะไรแบบนี้นะจ๊ะ อ่าโอเคเรียบร้อยครบแล้ว Pick a Card ทั้งห้ากองนะ เป็นยังไงกันบ้างถูกใจกันหรือเปล่าหรือแบบ เอ้ยยังเรายังไม่รู้เนาะบางทีมันเป็นเรื่องของอนาคตหรือไม่ไม่แน่บางคนอาจจะเจอแล้วอาจจะเพิ่งคบกัน แล้วอยู่ในช่วงสังเกตการณ์ว่าเขาเป็นอย่างนี้จริงหรือเปล่าวะเป็นคนตรงตามที่ไพ่บอกที่เป็นเนื้อคู่เราใช่ไหมอะไรอย่างนี้เออบางบางคนก็อาจจะเจอแล้วแต่บางคนอาจจะยังไม่เจอก็เออดูไปก่อนจะได้วางแผนถูกนะว่าเวลา เจอกันแล้วจะวางตัวยังไงหรือทำตัวยังไงดีแต่บอกเลยถ้าหากเป็นเนื้อคู่กันแล้วเนี่ยส่วนใหญ่ธรรมชาติเขาจะค่อยๆจัดสรรให้กลมกลืนเข้าหากันเองแต่ที่แน่ๆต้องพยายามชักชวนกันไป ไปในทางที่ดีถ้าหากเกิดชักชวนกันไปในทางที่ดีอยู่ร่วมกันพูดดีทำดีต่อกันแล้วยังไงก็รักกันดีต่อให้มีทะเลาะเบาะแว้งสุดท้ายก็กลับมาคุยกันดีกลมเกลียวกันได้นะจ๊ะเพราะฉะนั้นไม่ต้องกังวลมากเกินไปนะเออโอเคสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะจ๊ะขอบคุณทุกท่านที่ติดตาม Horo With Sis นะจ๊ะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ